มีเงินแต่ว่าไม่ได้มีความสุขได้แบบที่เราต้องการครับ
พี่ติ๊กถูกยึดบ้านที่กรุงเทพอ้อเองเหมือนกันเลยมาโคจรเจอกันอ้อก็ถูกยึดบ้านที่เชียงใหม่
การขาดเงินเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทุกข์กายเนาะแต่มันมันทุกข์ใจจริงๆเพราะว่า เศรษฐกิจในบ้านเนี่ยที่มันไม่ดีเนี่ยสุดท้ายแล้วมันส่งผลทำให้เกิดความแบบเหมือนระหองระแหงอะภายในครอบครัวหรือว่าคิดจะทำอะไรมันก็ติดขัดไปหมด
มีเงินใช้วันละหนึ่งร้อยบาท มองอะไรไม่เห็นเลยครับฟ้าปิดสนิทเลยครับ
ธุรกิจนี้เนี่ยเปิดโอกาสให้เราได้ยกระดับชีวิตแบบง่ายๆแล้วก็รวดเร็วนะคะและที่สำคัญก็คือสบายใจลดความเสี่ยงได้สุดๆไปเลยค่ะ
เราสามารถเลือกได้ว่าวันหนึ่งเราจะทำอะไร เวลาไหนเราจะทำอะไร นั่นคือสไตล์ชีวิตอิสระที่ทำให้เรามีความสุขได้อยู่กับคนที่เรารัก
ไม่ต้องลางานเจ้านายไม่ต้องขออนุญาตใครเหมือนสมัยก่อนนะครับ
มีวันหนึ่งครับที่ลูกไปเตะฟุตบอลนะครับ แล้วเขาก็โทรมาหาผมเออบอกป๊าไม่ใช่แค่ มีเวลานะป๊าป๊ามีเงินมากกว่าคนอื่นหลายสิบเท่าเลย อย่างนี้มีเงินและเวลาดีมากๆเลยครับป๊าป๊าจบมาผมอยากทำธุรกิจอยู่เวลาครับเพราะเห็นชีวิตเรามีความสุขครับ
คนส่วนใหญ่ที่จะเริ่มทำธุรกิจอะไรเนี่ยมักจะเจอปัญหาแรกเลยก็คือเรื่องของเงินทุน
จริงๆต้นทุนของการทำธุรกิจเนี้ย หลักๆคือเรื่องเวลา
ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจของอนาคตครับ เพราะเป็นธุรกิจที่ไม่มีหน้าร้าน แต่ว่าสามารถเติบโตได้แบบไม่จำกัด
พอมาทำตรงนี้เนี่ย ได้เพื่อนเยอะมากๆที่สุดในโลกเลย
สามารถสร้างเจ้าของธุรกิจมากมายแล้วทุกคนเนี่ยก็ส่งต่อความเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างต่อเนื่องให้กับผู้คนอีกเยอะแยะมากมายเหมือนกัน
สามารถทำให้เรามีอิสรภาพเรื่องด้านเวลาในการใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการในวัยที่เรายังแบบสามารถออกไปผจญภัยแล้วก็ดูโลกนี้ได้ทุกๆที่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ความฝันใน step ต่อไปคือที่อยากเห็นธุรกิจเนี้ย เป็นธุรกิจที่ไปทั่วโลกจริงๆ
คิดว่าเราเป็นหนึ่งเสียงนะครับหรือหนึ่งแรงที่จะสามารถผลักดันนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถได้ดึงศักยภาพแล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ยให้ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆจนไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการนะครับ
การช่วยเหลือการแบ่งปันกับสังคมยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ต้องขอบคุณธุรกิจ Unilever Life จริงๆค่ะ เพราะว่าจากคนที่ถูกยึดบ้าน แทบจะไม่มีบ้านอยู่ ถูกหมายศาลแปะหน้าบ้าน แต่ธุรกิจนี้กลับเข้ามาช่วยฟื้นฟูชีวิตของเรา
แม่ก็พูดบ่อยๆเนาะว่าเนี่ยขอบคุณนะเนี่ยเป็นพ่อนกนะก็เลยได้อยู่ที่แบบนี้เนาะเป็นพ่อนกเนาะเลยได้มาเที่ยวแบบนี้
เป็นชีวิตที่มีคุณภาพในทุกมิติและมีความสุขที่สุดในโลกเลยนะ โอกาสใหญ่
สุดยอดมาก
สุขใจที่ได้ทำครับ
ใหญ่ พร้อม ดีค่ะ
เปลี่ยนชีวิต
เปลี่ยนชีวิต คำเนี้ยลงตัวที่สุดเลย
<laughs>